อันนี้จุดโทษในเกมนะครับ ระหว่างคำไผ่กับน้องโดนเสียบนะครับผม
การประเมินความเรียบร้อยก่อนนะครับ
อันนี้เป็น อันนี้ในเกมนะครับในเกมในเกมไม่ใช่เตะลูกโทษที่หมดเวลานะครับลูกโทษนั้นน่าจะเป็นแฮนด์บอลนะครับ
เบอร์สิบนะครับ
เฮ้ยย่าไม่เข้านะครับ
ไม่เข้านะครับลูก
เฮ้ยย่าไม่เข้านะครับ ดีมากนะสุดยอดเชียร์มาก
ตั้ง
โอ้
น้องโยโรเบอร์สิบ
เรายิงใหม่นะครับเมื่อกี้ยังไม่มีสัญญาณนกหวีดนะครับก็เลยยิงก่อนนะครับอ่าโอเคพร้อมแล้ว สตาร์ทอ่าเข้าเหมือนเดิม ยาวเลยนะ อ่ะถ้าเข้าชนะ ถ้าเข้าเสมอถ้าไม่เข้าชนะถ้าไม่เข้าก็ สีส้มจะชนะนะ เออไม่เข้านะ เรียบร้อยนะครับสีส้มชนะนะครับโรงเรียนเลยครูกำลัง โอเคครับผมก็เอาดูกิจกรรมอื่นต่อนะครับ เฮ้ยมีโอยิง โอ้โหเนาะซึ่งหูพวกหักอยู่สิ
ค่อยตัดนะคะ บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้า
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
โอ้
อืม
ไปเด้ออุ้ยเนาะ สามหนึ่งละ อย่าเด้ออย่าเด้อ โอ้ย
เสมอก็อยู่เสมอโอ้โหทุกคนละครับโหทุกคนละ
คู่หนูหนู หนาวอ่ะ เขาโหดทุกคน โอ้
อืม
ว้า คือเขาเลย สู้ๆเด้อ โอ้
โอ้ไม่เข้าเลย ยังยังอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
มึงมึงผมนะ
ถ้า อ๋อเรียบร้อยเหรอชนะแล้วเออคำแก้วชนะแล้วนะครับโอเค
แม่ลุมเลยว่ะ แม่เขามากอดตัวนี้นะ ไม่เคยเราแก้ว เอีย โอ้นี่เป็นกับผู้บ่าวเลยว่ะ
อันนี้จุดโทษในเกมนะครับระหว่างคำไผ่กับน้องโรนันเสียบนะครับผม อันนี้เป็น อันนี้ในเกมนะครับในเกมในเกมไม่ใช่เตะลูกโทษที่หมดเวลานะครับลูกโทษนั้นน่าจะเป็นแฮนด์บอลนะครับ เฮ้ยย่าไม่เข้านะครับ เฮ้ยย่าไม่เข้านะครับ ดีมากนะสุดยอดเชียร์แน่นมาก โอ้